นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าบ้านนะครับ FC มาถ่ายรูปกับป้าแตนนะครับ FC จากประจวบนะครับ ประจวบนะครับ นะครับ นี่ทยอยมาถ่ายเรื่อยๆนะครับ คือฝนตกทำให้อากาศเย็นขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนแรกมันร้อนมากนะครับ ดูภาพมุมกว้างนะครับ ทุกท่านนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ Welcome to กกอกนะครับ นี่ดูคนหล่อครับ
ไม่หล่อครับผม
<laughs> ขอบคุณที่พาฝนมาด้วยนะครับ มันร้อนมาก มากับฝนเลยนะฮะ อากาศทำให้เย็นๆขึ้นเยอะเลยนะครับ
จะได้มาพัก อ๋อยายน่าซื้อไว้เวลายายน่าจะมาพักนะคะ ร้อนแรงนะคะ ยายจะสู้ไม่ไหวนะคะ เพราะว่า หลังหนึ่งก็50,000
เดี๋ยวต่อไปต้องให้ป้าแตนเอาเสื้อผ้ามาวางจำหน่ายด้วยนะครับ เวลานักท่องเที่ยวมาก็อุดหนุนได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องให้ร้านของป้าแตนเสร็จก่อน เดี๋ยวให้ป้าแตนซื้อไอตัวหุ่นมา ตอนนี้ลุงเพิ่งลุงนอนนะครับเพิ่งตื่นแน่เลยครับงเงียงเงียนะครับ
รับก็หาแต่ตื่นนะครับลุงพลก็ได้
เพิ่งตื่น มันร้อนนะครับ แกเหนื่อย
นี่ครับ
ครับ
จัดมุมให้ถ่ายรูปเลยนะครับผม
มันร้อนอบอ้าวนะครับลุงนอนนะครับ
ผมเข้าไปในห้องลุงจิมมี่เมื่อกี้เนี่ยแล้วให้ผมไปให้ผมเข้าไปง่วงเลยเย็นแห้งขนาด
เย็นแห้งวะ
ครับเพิ่งติดแอร์เด้อ
อ๋อบ้านเล็กๆแอร์เย็น
ครับ ครับ ก็ซื้อขนาดเลย
ครับผม
FC มากับสายฝนครับผม
ครับผมพอดีเย็นเลยครับแม่พากันมา
ครับผม
ตอนแรกมันร้อนมาก
ปกตินี่ฝนไม่มาเลยครับ
ใช่ FC บอกว่าไม่ได้ต้องแวะให้ได้นะครับ
มาไกลแล้วเนาะ
มาไกลนะฮะ
มาไกลแล้วต้องได้แวะนะครับเพราะว่า
นี่นะครับภาพบรรยากาศนะครับ